สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 8 เมษายนนะครับ งวดก่อนเด้งไปเนาะชุดบนชุดล่างชุดเน้นนะครับเด่นวันนี้เหมือนเดิมด้วย 01 นะครับแต่ว่ามากับ 2394 0 มา 01 ครับ 02 03 09 04 1 มา 12 ครับ 13 19 14 หลักร้อย 4 401 นะครับ 402 403 409 404 412 413 419 414 นะครับ 3 ตัวชุดเน้นนะครับชุดเน้นมี 3 ชุดก็ 01 02 12 นะครับ 3 ตัวชุดเน้นก็ 401 402 412 นะครับสำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์ที่ 8 เมษายนนะครับวันหยุดวันเสาร์ขอให้โชคดีครับ